คณะกรรมการต้องตัดสินใจให้ดีนะครับระหว่างคนธรรมดากับดวงดาวจะให้ใครเป็นผู้ชนะในวันนี้ตัดสินใจกันเลยครับ ชูครับ
กลายเป็น แมงเมาโง่เง่าทั่วไป ที่เห็น แสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแจ่ม
ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป
โอ้ยเอาแล้วทุกอย่างพลิกนะครับวันนี้คณะกรรมการตัดสินให้คุณจ๋าเป็นฝ่ายชนะ
และแล้วก็เป็นหมัดเด็ดจากคุณจ๊ะจ๋าที่สามารถเอาชนะนักร้องจากทางบ้านและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งดวงดาวเอาไว้ได้พรุ่งนี้ นักร้องจากทางบ้านคนไหนจะมาถล่มดาวห้ามพลาด
เรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันคุณปังครับ
ตอนนี้เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ ร้านอาหารครัวคุณยายนะครับที่คุณลุงรงยังรับนักร้องไหมครับเด็กเสิร์ฟไหม
ไม่ถ้าเกิดแกโยกมาอยู่คุณลุงรงเนี่ยเดี๋ยวลุงรงก็จะไปอยู่ครัวลุงยาย